โอ้เฮโยกาสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม Dew Gamer แต่ละตัวนี้ในเกม Roblox Map Piggy เองนะซึ่งตรงนี้ผมจะพูดถึงประวัติของเกม Piggy รู้สึกว่าประวัติความมาของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับที่พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังได้ตั้งแต่ตอนนี้นะฮะ เกม Piggy ถูกสร้างในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะ ปี สองพันยี่สิบ เนาะซึ่ง Piggy เนี่ยเป็นเกมแนว Survival Horror Game ที่สร้างขึ้นมาโดย MiniToon เป็นการผสมผสานระหว่างสองเกมในสองสิ่งนี้ก็คือเกม Granny นะแต่เขาทำเป็นสไตล์ในแบบ Peppa Pig นั่นเองในเกมนี้ผู้เล่นสามารถเล่นได้ทั้ง Survival แล้วก็ Piggy นะเป้าหมายหลักในเกมในแต่ละด่านเนี่ยสำหรับผู้เล่นต้องทำภารกิจที่แตกต่างและหลบหนีในขั้นหลบหนีจาก Piggy นะก่อนที่มันจะหมดในขณะเดียวกันนะ Piggy ต้องฆ่าผู้เล่นทั้งหมดหรืออย่างน้อยก็ไม่ให้ player ออกออกจากอย่าไม่ให้ player หนีไปได้เองนะฮะ เดิมทีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องตลกและเป็นเกมสำหรับมินิตูนและเพื่อนๆของเขาที่ที่จะเล่นแต่ก็ทำให้เขาประหลาดใจและประสบ ทำให้มินิตูนเนี่ยประหลาดใจมากที่ประสบความสำเร็จนะครั้งเช่นเป็นเกมแห่งปีและเป็นผู้เข้าชมหลากหลายพันล้านเลยทีเดียวในเกมนี้มีเนื้อเรื่องก็คือเรานั้นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะตามหาหมูที่หายไปที่มีชื่อว่าจอร์จี้พิกเนาะแต่ได้เกิดอะไรบางอย่างนะที่ทำให้ทุกคนเนี่ยกลายเป็นเหมือนผมรู้สึกว่าเป็นเหมือนเป็นบ้านะไล่ฆ่า player เราตลอดเรานั้นต้องทำการหลบหนีเจ้า Piggy นั้นให้ได้นะฮะซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โดยโดยชาว Piggy ส่วนใหญ่นะ ก็จะก็จะชื่นชอบเกมนี้อย่างมาก เขาก็จะทำเป็นแฟนเกมต่างๆ เช่น Accurate Piggy Game หรือ Piggy Battle นะ ซึ่งจะมีเกมอื่นมากมายนะ คือ Map Kitty Gasty แล้วก็ Ronald เองนะ ส่วนมันจะมีใน YouTube นะ จะมีที่ทำพวกมีแอนิเมชันอะไรอย่างนี้นะ เป็นแนวแนว Piggy เนาะ ซึ่งสามารถสามารถดูได้ในใน YouTube นะฮะ ซึ่งประวัติน่าจะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ด้วยนะ ซึ่งวันนี้ผม Dew Gamer ไปไปไทยแลนด์ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
Enveloping my mind till I can't break free. And maybe it's a dream, maybe nothing else is real, but it wouldn't mean a thing if I told you how I feel. So I'm tired of all the pain, all the misery inside, and I wish that I could live feeling nothing but the night. You can tell me what to say, you can tell me where to go, but I doubt that I would care, and my heart would never know.